Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
โอเคสวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้ก็พามาเที่ยวที่คลองแม่ข่านะฮะ ซึ่งยังไม่เคยมาเหมือนกัน อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ไม่รู้ว่าถนนเส้นนี้เส้นอะไรจำไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างๆนะ ตรงข้ามก่อนเนาะ นะครับ ตรงนั้น มันเป็นคลองนะฮะที่รถมา ฝั่งนี้เป็นที่จอดรถนะฮะ ซึ่งมีที่จอดรถรองรับเยอะมาก ก็ถือว่าโอเคนะครับ ที่จอดรถใกล้ๆไม่ได้ไกลมาก เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวเจอกันครับ ตามบ้าน ครับ นี่ทางเข้านะ ตอนนี้อยู่ที่คลองแม่ข่า ฝั่งนู้นก็จะเป็นร้านกาแฟมั้งเนี่ย ร้านไอติมนะ อิกติ อิกติคลองแม่ข่า อีหรือไอวะ แต่นั้นเขียนว่าไอกติ นี่เป็นที่ถ่ายรูปเหมือนกันนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นประวัติของคลองแม่ข่านะฮะ ซึ่งเขาเขียนบอกไว้ บรรยากาศรอบๆนะ ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่นะ 2 โมงกว่าจะ3 โมง มีเวลาด้วย นาฬิกาบอกด้วยนะฮะ อันนี้เขาน่าจะตักกาแฟนะ ก็เหมือนแบบชุมชนบ้านๆนะฮะ เป็นคลองเป็นชุมชน ที่จริง เมื่อกี้ก็ลืมอ่านประวัตินะ มีการตกแต่งบ้านนะฮะ เมื่อก่อนไม่รู้จะเป็นยังไง เดี๋ยวนี้เขามีการตกแต่ง อันนี้ก็สร้างใหม่ หรือว่าทำใหม่ไม่รู้นะ ปรับปรุงเปล่า ให้มันเข้ากับ ชุมชนเขานะฮะ เนี่ย หลักๆนี่ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปนะฮะ แล้วก็ของ เขาเรียกอะไรอะของที่ระลึก อย่างก็ได้อย่างก็จะเป็นกาแฟนะครับ เท่าที่เห็นนะ ไป แต่สิ่งที่น่าสนใจคือคลองเขาสะอาดนะฮะ เรียบร้อยดี มีดอกไม้ปลูกรอบๆด้วย บรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้น่าสนใจนะเป็นวอลเปเปอร์นะวอลเปเปอร์ลายไม้เนี่ย ก็ได้ ไอเดียอีกแบบนึง เอากล้องมาทำไมวะ มึงเอาเมื่อกี้กดมากูเช็คแล้วไงแต่ว่าแบบมันเสื่อมแล้วไง มันขึ้น3 ขีดกูถึงเอามาไม่งั้นเอามาทำไม นี่เป็นร้านอะไรเนี่ยร้านริมคลอง ชื่อร้านอะไรวะ ยากิโทริ นี่ครับถ่ายไปฝั่งนู้นถ่ายไปฝั่งนู้นก็จะสวยนะเพราะแสงมันอยู่ด้านหลัง นี่เป็นสะพานข้ามไปฝั่งนู้นนะฮะ สีเหลืองเด่นเลย เป็นร้านน้ำนะฮะ ไอติมโบราณนะ
แม่กินไอติมโบราณไหม มาคนละไม้ป่ะ ขายยังได้เจ้า
ไม้5 บาทค่ะ ตอนนี้ที่ได้จะมีสีขาวสีแดงสีฟ้าสีเขียวค่ะ
เอา 1 2 3 4 5 5 5ไม้ค่ะ
เอาสีอะไรบ้างคะ
ห้าสีอะไร
เสร็จแล้วก็ได้ครับขึ้นได้แล้ว
ได้ค่ะ
เอายังไงครับเอาเงินมาเอาของไป
โบราณ
มันเป็นสะพานนะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีอะไรเนี่ยร้านอะไรวะ ลำช้างอ่ะ ตรงนี้ก็จะมีร้านนวดด้วยนะครับโอ้เดินเหนื่อยๆก็มานวดได้นะ นวดแผนไทยนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางน่าจะได้ครึ่งทางกันนะ เดินเที่ยวแถวคลองแม่ข่านะ ก็จะเป็นบ้านเนี่ยบ้านอยู่ริมคลองนะฮะ บางที่ก็ไม่มีงบตกแต่งก็จะเป็นประมาณนี้ บางที่ก็ตกแต่งเยอะนะ ครับมุมนี้ก็จะเป็นมุมแขวนฮะ แขวนปิ่นโตโคมไฟ คลาสสิกคลาสสิกนี่นะ ถัดมาก็จะมีต้นไม้นะฮะ ร้านถัดมานะเป็นอะไรเนี่ยร้านสวัสดีแม่ข่าเป็นเกี่ยวกับยำนะ ยำยูนนาน อาหารยูนนาน นี่ครับอาหารยูนนานนะ ทุกเมนู30 บาทนะฮะ ต่อไป ไงกางเกงช้างเนี่ย ที่เขาฮิตกันนะ ช่วงหนึ่ง
ตอนนี้ก็ฮิตอยู่ แต่เรามีตั้งนานแล้ว ใส่แว่นดำไหม
โคมไฟ เอ้ดูเสมป่ะนี่ ฝั่งนู้นก็เป็นของที่ระลึกนะกระเป๋า ผ้า
มาอุ้มหมีให้
นั่นเลย
ซ้อมปั้ม
อันนี้ก็พาพี่หมีเดินนะ พี่หมีมาเดินเที่ยวคลองแม่ข่านะฮะ มาเลยมา
ฉี่ใส่คลองแม่ข่าซะแล้ว
<laughs> มาเด้อ ไป นี่ครับวิ่งไปละ ไปได้ทุกที่นะ จัดไปหนึ่งดอก ไปไปฉี่ใจที่นะเขาดาวนะ ร้านไอติมมาเนี่ยร้านอะไร ร้านไอติมนะฮะ ร้านน้ำเดี๋ยว ไป ไปแล้วมา ก็เป็นคลองนะฮะแต่ถ้าแนะนำถ้าจะมาเที่ยวจริงให้มาตอน สัก5 โมง 4-5 โมงกำลังดี นี่มาประมาณบ่าย 2เกือบบ่าย 3นี่มันมา เร็ว ถ้ามาตอน ค่ำๆนะก็จะมีแสงให้เห็นนะแสงไฟตกแต่งต่างๆนะฮะ ตามคลองนี่เขาจะมีให้นะฮะตอนนี้เขายังไม่เปิดนะฮะ โอเคเดี๋ยวขากลับเราไปดูฝั่งนู้นกัน ฝั่งนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นประวัตินะฮะ น้ำแม่ข่าหรือคลองแม่ข่า ลำน้ำธรรมชาตินะฮะ ที่กำเนิดจากลำน้ำ ลำห้วยของอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย ไหลผ่านเมืองนะฮะ นี่คลองแม่ข่านี้ถือเป็นหนึ่งใน7ชัยมงคลประกอบใน การที่พญาเมืองราย เลือกชัยภูมิบริเวณนี้ในการ สร้างเวียงสร้างเมืองนะฮะ ในปีพ.ศ. 1839 ลองมาอ่านดูนะใครที่ผ่านมา สนใจในทางนี้นะครับ
อย่ามายุ่ง
อันนี้ก็ถือว่าไม่รู้ว่าเขาจะมีปรับทำเพิ่มอีกไหม แต่ถ้าให้ดูแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนท้ายๆแล้วนะครับ ก็มีสะพานอีกอันนึงนะให้เราได้ถ่ายรูปกับ สะพานคลองแม่ข่าที่2นะอันนี้เป็น สะพานที่2นะ สะพานแรกที่เราถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับ ธรรมะเนี่ยกลางวันจะไม่ค่อยมีอะไรมากจะไม่มีความสวยงามของแสง เท่าไหร่ ไฟประดับยังไม่เปิดนะก็เลยยังไม่เห็น ก็ประมาณนี้แหละครับไม่มีอะไรนอกจากนี้แหละ เว้นแต่เรามากลางคืนเนี่ยน่าจะมีอะไรมากกว่านี้ ถ้ามากลางวันก็จะได้ถ่ายรูปง่ายๆหน่อยคนน้อยแสงโอเค จะไม่เห็นแสงที่เขาประดับนะฮะ เขาจะยังไม่เปิด น่าจะเปิดประมาณ5 โมง 6 โมงแล้วนะ ภาพรวมนะฮะนี่เรากำลังเดินกลับไปทางนู้นแต่เดินกลับอีกฝั่งนะฮะ ใช่ไหม ใช่ไหมน้องหมีใช่ไหม น้องหมีนะน้องหมี น้องหมีเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นแมวไหม แมวอือปะเนี่ย แมวชี้ปะเนี่ย ไปเดินไปเดิน ไปมาไปแล้ว ก็เดินเองได้ด้วย นะ
ว่ามาอยู่ฝั่งนี้
นะ
หมาตัวน้อยเหรอเนี่ย
ไม่ตัวโตแล้ว
ทำไมหมาตัวน้อย
ตัวใหญ่แล้ว
ปวดขาเลย
ทำไมอ่ะ
มามามา ดอกอย่างหมู
ไฮเดเยีย
หืม
ไฮเดเยีย
เขาบอกอ่ะ
เออเชื่อเชื่อ search หาดู
แค่ถามเฉย
ไม่
ไอ้หัวกระจกเลยอะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนอกจากคลองอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรหมู่บ้านนะฮะแล้วก็มีการตกแต่งเป็นร้านขายของ เป็นของที่ระลึกครับ ก็ปลูกดอกไม้ข้างคลองนะฮะ
ในรสชาติดั้งเดิม ทานกี่ทีก็ไม่มีเบื่อ ไม่ว่าจะเป็นรสชาติขนมหวานแบบไทยๆ
ไอติมนะฮะนี่เป็นร้านไอติม
อย่างรวมมิตร กะทิ ลอดช่อง ถั่วดำ เผือก และสามสี หรือรสชาติเครื่องดื่มอย่างกาแฟ ช็อกโกแลต วานิลา
มีต้นทานตะวันด้วยนะอยู่นี่ พันธุ์อะไรไม่รู้นะ ดอกใหญ่ก็มีนะครับ อันนี้ดอกใหญ่ นี่สะพานข้ามอันแรกนะ ร้านที่ว่านะอะไรลำชัง ลำเชงลำชัง ไม่มีภาษาไทยมั้ยเนี่ยมันแต่ภาษาอังกฤษอ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะ อ๋อลำจัง เนี่ยเขามีเขียนว่าลำจังนะ เนี่ยตอนนี้เรายึดล้างอะไรลำจังนะ จริงก็ทำไม่ยากนะเป็นแค่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแผ่น แล้วก็มา ติดติดตัดตัดเข้าไปนะ ประหยัดงบน่าทำเองอยู่นะ
ตัวไทยท้องหรือ
ตอนนี้ก็ข้ามสะพานขวางเหล็กนะฮะ
โอ้งานดีมากเลยเนี่ยเปีย
จะสวยก็ต้องกลางคืนเนี่ยกลางวันจะไม่ค่อยเท่าไหร่
แซ่บยังบอก เอ๊ะน่าจะใช่นะ
จะแอบไปแอบข้างหน้านั้น
ก็ใช่แล้วเนาะงั้นอ่ะ
อ๋อ มีลิงด้วย
ขายกาวิระอยู่นี่แล้วแม่ ที่เรานี่เราอยู่ใช่ค่ะ
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่นะครับพลูโตคาเฟ่นะฮะ นี่เราไม่ได้ลงไปนะอยู่กับน้องหมา พี่หมีพี่หมี พี่หมีตัวป่วนนะฮะ ส่วนแม่ก็ไปเที่ยวนู่นละ ไม่ได้เข้าไปหรือเปล่าไม่รู้น่าจะไม่เข้าไปมั้งเนี่ย คนน่าจะเยอะนะเลยไม่เข้าไป